ทำได้มาคุมเลย ซีดานตั้งเงื่อนไขสามข้อรับงานกุนซือเชลซี สื่ออังกฤษระบุ ซีเนดีน ซีดาน ตั้งข้อกำหนดเอาไว้สามข้อเพื่อแลกกับการให้ตนไปเป็นกุนซือของเชลซี โดยหนึ่งในนั้นคือการต่อสัญญากับเอเดน อาซาร์ให้ได้ ซีเนดีน ซีดาน ตำนานเพลย์เมคเกอร์ชาวฝรั่งเศส ตั้งเงื่อนไขกับเชลซี ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามข้อ ถ้าหากอีกฝ่ายอยากให้ตนไปรับงานผู้จัดการทีมคนใหม่ของที่นั่น ตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี ในพักหลังมาริซิโอ ซารีกุนซือคนปัจจุบันของเชลซี ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการโดนปลดออกจากตำแหน่งเยอะพอตัว จากการที่เขาพาทีมทำผลงานได้ไม่คงเส้นคงวาในลีก จนตอนนี้ยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องมาลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์แทน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยทำให้ทีมถึงขั้นมีลุ้นแชมป์ ทั้งนี้ช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือว่า บอร์ดบริหารของเชลซีกาหัวซีดานมาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่ง ถ้าหากพวกเขาต้องการแยกทางกับซารี่จริงๆ หลังจากที่อดีตแข้งเลือดน้ำหอมเคยทำผลงานได้สุดยอดตอนกุมบังเหียนเรอัลมาดริดซึ่งล่าสุดเดอะซันก็เผยว่าซีดานสนใจที่จะคุยกับสิงโตน้ำเงินครามแบบจริงจังเพื่อรับงานนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามซีดานก็ตั้งเงื่อนไขเอาไว้สามข้อสำหรับการเป็นทายาทของซารี่ ประกอบด้วยการต่อสัญญากับเอเดน อาซาร์ปีกคนเก่งของทีม เพื่อให้เขาเป็นศูนย์กลางของทีม งบประมาณการเสริมทัพ สองร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาท รวมถึงต้องได้เงินมากกว่านั้นถ้าหากขายนักเตะที่ไม่ต้องการออกไป และข้อสุดท้ายคือการที่เขาต้องมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเรื่องการซื้อขายนักเตะมากพอๆกับมารีน่า หัวหน้าฝ่ายดูแลเรื่องการซื้อขายของนักเตะของทีมด้วย